สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจ๋าพาทำเมนูก๋วยจั๊บญวนค่ะ ต้มน้ำซุปกับ ซี่โครงไก่ค่ะ แล้วก็ใส่ หมูยอค่ะ ยายจ๋าจะแยกต้มเส้นกับหม้อเล็กนะคะ นี่ค่ะ ล้างเส้นก่อนค่ะ เดี๋ยวแป้ง มันแบบว่ามันจะข้นเกินค่ะ น้ำมันจะข้นเกิน รอสักครู่ค่ะ เส้นสุกแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ เทใส่ถ้วยเลยค่ะ โรยด้วยต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ หอมเจียวค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะก๋วยจั๊บญวนแซ่บๆค่ะ ยายจ๋าจะปรุงใส่พริกไปหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำตาลหน่อยค่ะ น้ำตาลสองช้อนค่ะ ยายจ๋าชอบกินหวาน น้ำส้มสายชูค่ะ พร้อมทานค่ะ ทานก๋วยจั๊บญวนด้วยกันค่ะ